ก็สวัสดีทุกท่านมาพบกับ เอ ยู Aonpee ya กันแล้วนะคะ ก็จะมาเล่นเกม เกมเสียอะไรฟะ <coughs> เสียอะไรฟะ ปรับเสียงแป๊บ ดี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  อ่านเสียงดังนิดนึง เพราะช่วงนี้ รู้สึกฝนจะตกบ่อย ฮะ เอ ยู บี ยาก็ไม่ได้ทำอะไรเล่น มัวแต่นอนหิวข้าว เราจะลองดูความความไม่ใช่มา ระหว่างถ่ายรายการนะคะ หยุด แล้วก็มากันจนได้นะคะ นี่นะคะ อ๋อก็หากันจนได้ แล้วมันเล่นไงฟะเนี่ย มีกระต่าย มีแมว มีหมา แล้วนี่ใคร คนนี้กระต่าย อืมเดี๋ยวจะ เราจะเล่นอันนี้ไปมานะ ไอจะเล่นรีวิวเกม ใครอยากเล่นก็เล่น เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้ลิงก์ให้นะ เผื่อจะเข้าไปเล่นรีวิวกันบ้าง อ่ะ ไอ้หยา อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะ ไม่รู้ ภาษาเสียอะไรฟะ อ่านไม่ออก ใครอ่านออกช่วยด้วย ภาษาเสียอะไรฟะ ฮะ แม่ผ้าได้ตากหน้าบ้านเปล่า อันนี้เป็นคู่จิ้น แม่หิวข้าว อืม นี่ชื่อพี่ชายไปก่อนนะ อันนี้ ชื่อพี่ชาย วีรกรจีชา เอา โอเค let's go ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะอียูปิยาไปนะคะ อืม นี่ไงทีลา เอ้ยทีลานามสกุลคู่ จึงปาฏิหาริย์อะไรเช่นนี้ วันนี้จะไม่ตัดต่อนะฮะ Infinity ถูกง่ายได้เชียว อืม ผานี้อาจยาวนิดนึง จะไป เออ พาร์ทนี้จะไม่ตัดต่อดีกว่า ขี้เกียจตัด แล้วก็ต้องต่ออีกอะ จะไม่ตัดต่อนะคลิปนี้ แค่นี้แหละไอ้เหี้ยเอ้ย บันไล เกมมันไม่ใช่เกมผู้หญิงด้วยดิ เพราะเกมพี่กิบเบอร์ลิเนี่ยกูจะเล่นให้มันเลยฮะ อืม อาจพูดมากนิดนึงนะ เพื่อไม่ให้ความเหงา ฟาฟาฟาลีลาปะปาเอ๊ะอะไรอะ พี่ไม้ แฟนพี่ไม้ทุย อะ
เหลือ
แค่นี้กันนะคะ
เหลือ
พาร์ทต่อไป